ฝากถึงไอ้ตะด้วยนะตะ นี่เสียงจากมาร์คพิทบูลนะ กูหวังว่ามึงจะลูกผู้ชายพอนะ มึงเป็นคนพูดเองว่าไม่ทำร้ายประชาชนตำรวจฝึกตามยุทธวิธีนะตะนะกูอยากจะดูที่ว่ามึงจะมีความเป็นลูกผู้ชายมากพอหรือเปล่า คลิปมันชัดเจนมากว่า มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขี่มานะ แต่มีตำรวจชุด ควายฝูงใหญ่นะครับนะ ใช้ปืนจ่อยิงถึง3 นัด นะครับ ยิงจังหวะที่เขาวิ่งเข้ามาแล้วจะยิงจังหวะที่เขา กำลังจะพ้นตัวไปแล้วก็ยิงตามหลังอีก1 นัด อันนี้ชัดแจ้งนะครับมีคลิปนี้ว่อนทั่วเน็ต กูหวังว่ามึงจะลูกผู้ชายพอนะ หวังว่าคงจะไม่ต้องให้มานั่งตามหาหรือทวงถามนะ คนเรานะเป็นลูกผู้ชายนะอย่าเป็นหน้าตัวเมียนะเว้ย นะสันดานสัตว์นรกแบบนี้นะ ถ้าเป็นกูต้องไล่ออก นะยุทธวิธีส้นตีนอะไรแบบนี้ใช่ไหม นี่คือหลักสากลใช่ไหม แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งกลับจากทำงาน ใช้เส้นทางนั้นประจำขับรถกลับบ้าน ถูกยิงเข้ากลางหลัง นะครับ คุณผู้หญิงคนนี้ไม่มีทางที่จะมาม็อบแน่นอนเพราะแต่งตัวในชุด ยูนิฟอร์ม ชุดเครื่องแบบที่จะไปทำงานแล้วก็เลิกงานกลับบ้าน นะครับถูกยิงเข้ากลางหลัง กูอยากจะดูเรื่องมึงจะแถว่าไงตะได้ยินกูไหมเนี่ย วันนี้ผมรู้สึกกับผมไม่ให้เกียรติแล้ว กับคนที่มันไม่มีความเป็นลูกผู้ชาย แดกเงินเดือนจากภาษี นะครับ กูเกลียดที่สุดเลยข้าราชการที่ทำร้ายประชาชนนะจำไว้นะ ประชาชนยังไงก็เป็นแค่ประชาชน ถ้าเขาทำผิดกฎหมายก็จับเขาดำเนินคดีแต่ไม่ใช่ไปยิงปืนใส่เขาทั้งที่เขาออกมาชุมนุมเรียกร้อง ผมเกลียดขี้หน้าตำรวจแบบนี้มากเลยรู้ป่ะผมเลือกขยะแขยงมาในชีวิตผมนี่นะ เกิดเป็นมาร์คพิทบูลขึ้นมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะตำรวจนะ ความจริงผมนี่แม่งแทบจะไม่ต้อง ออกมาต่อสู้อะไรเลยนะ จุดกำเนิดของมาร์คพิทบูลเกิดจากตำรวจนี่แหละ นะ สมัยก่อนนะครับ ในม็อบยุคก่อนๆก็ตำรวจก็ทำแบบนี้แหละตำรวจนะสันดานแม่งรับใช้อำนาจไม่เคยรับใช้ประชาชน จำใส่กะลาหัวไว้เลยนะ กูไปม็อบมาทุกยุคทุกสมัย นะตำรวจส่วนใหญ่นะทหารส่วนใหญ่มันก็รับใช้คนมีอำนาจทั้งนั้นนะ แต่กูก็ไม่คิดว่าจะเลวร้ายสุดๆในยุคนี้ตำรวจรับใช้ตำรวจเป็นหมารับใช้ทหารเว้ย ฮะ วันนี้ตำรวจยอมเป็นหมารับใช้ทหารแล้วเหรอวะ โลกนี้นะจะไม่มีใครรู้จักมาร์คพิทบูล ถ้าตำรวจไม่รังแกประชาชน กูถือกำเนิดขึ้นมาเพราะกูทะเลาะกับตำรวจเนี่ยนะจะบอกให้ ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะว่า ตั้งแต่สมัยวัยเด็กเนี่ยนะ ผม ก็กลัวตำรวจนะ แล้วผมก็เคยอยากเป็นตำรวจมากนะรู้ว่า ผมรู้สึก ผมเห็นเครื่องแบบตำรวจผมว่ามันหล่อมันเท่มากผมอยากใส่เครื่องแบบตำรวจมากเลย แต่พอวันนี้นะผมก็ขยะแขยงตำรวจมากเลยผมว่าตำรวจเป็นอาชีพที่ไร้เกียรติมาก ตำรวจเป็นอาชีพที่ไร้เกียรติมากเลยวันนี้ คุณบอกตำรวจดีก็มีแต่กูไม่เคยเห็นนะ ใช่ไหม มึงไม่ต้องมาแถว่าตำรวจดีก็มีมาร์กอย่าด่าเหมาเข่งก็กูไม่เคยเห็นไง กูไม่เคยเห็นไงโอเคป่ะทำให้กูเห็นนี่กูจะได้ชม แต่นี่กูไม่เคยเห็นตำรวจคนไหนที่ออกมายืนเคียงข้างประชาชน มันน้อยซะเหลือเกินอ่ะ นะครับ มันน้อยซะเหลือเกินนะกูยังไม่เห็นตำรวจคนไหนที่ออกมาเฮ้ยมึงทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องมันน้อยไง ถ้าเทียบกับจำนวนตำรวจจำนวนทั้งหมดแล้วกูถือว่าตำรวจดีแม่งมีน้อยมาก มึงตั้งมาเลยดีกว่าตำรวจคนไหนก็ได้เว้ยถ้าประชาชนไหนไม่พอจะตำรวจ ท้าชกได้มึงบอกพิกัดไว้ ว่ามีคนอาสาแล้วจะเป็นแมตช์การกุศลที่คนแม่ง เยอะมากเลยเอาเนี่ย มึงระบุเลยนะครับยศตำแหน่งครับแล้วก็อายุนะน้ำหนักนะมึงบอกเลยถ้าตำรวจคนไหนไม่พอใจไอ้ประชาชนคนไหนไม่พอใจตำรวจนะยินดีให้ ประชาชน ท้าชกได้มึงระบุมาเลยกูเชื่อว่ากูก็คือหนึ่งในนั้น กูจะดูที่มึงเก่งจริงกี่ตัวไหมแต่ถ้าน้ำหนักเท่ากันอายุพอๆกันกูจะดูด้วยตำรวจจะโดนน็อกกี่คน ประชาชนจะโดนน็อกกี่คน ถ้าไม่มีปืนไม่มีอำนาจกฎหมายในมือก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งฉะนั้นมึงจะอะไรกันนักหนาดังนั้นควรจะภูมิใจในความที่ได้เป็น เจ้าหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์อย่าทำลายอาชีพตัวเองอย่าทำลายเกียรติยศตัวเอง นะพร้อมเมื่อไหร่นะฝากผบ.ตร.ด้วยนะกูเห็นรับตำแหน่งวันแรกพูดดีอ่ะ แต่ผ่านมานี่กูไม่เห็นมีเลยก็เหมือนเดิมตำรวจก็ยังเฮงซวยเหมือนเดิมอ่ะ ตำรวจดีอาจจะมีก็ได้แต่กูไม่เคยเห็นเหมือนผีอ่ะ มีคนบอกว่ามีกูก็ไม่เคยเห็นนะกูก็เลยไม่เชื่อตำรวจดีกูก็ยังไม่เคยเห็น